สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราอยู่กับเกมที่ชื่อว่า Saints Row The Third นะเป็น Saints Row ภาค 3 นะครับ อ้าวมีคนถ้าจะมาถามนะว่าไม่ cast ภาค IV นะภาค 4 ครับ เพราะว่า คือก็อยากจะ cast ภาค 4 นะ แต่ภาค 3 แต่อยู่ๆไป cast ภาค 4 เลยไม่ได้มันต้อง cast ภาค 3 ก่อนเงี้ยนะครับ แล้วถามว่าภาค 1 ภาค 2 อ่ะ ไม่ทำนะนี่เกียรทำภาคนี้ ผมชอบภาค 3 นะ ซึ่งส่วนตัวผมชอบภาค 3 นะครับ โอเคก็มาเล่นกันเลยนะครับแชมเปญนะ new game นี่ครับ โหลดเกมอะไรก็ไม่มี normal นี่ครับ นี่ไม่นี่เนาะ เอาความสว่างคราวนี้พอแล้วนะเย็บ70 70พอแล้ว มา เริ่มกันเลยนะครับ Saints Row นะฮะ อุ้ยตายใครทักมา ช่างเหอะครับ เดี๋ยวค่อยปิดนะ ตอนนี้ก็มันเริ่มเสพในเรื่องเกมก่อนแล้วกันนะ ถ้าจะผิดเราจะเป็นหัวหน้าแก๊งนะครับ จะเป็นหัวหน้าแก๊ง อ๋อ มึงมาเป็น Star Wars เลยเว้ย <laughs> เรื่องราว บริษัทของผู้ชาย อะไรสักอย่าง human นี่แปลว่าผู้ชายใช่ป่ะ เรื่องราว history แปลว่าประวัติศาสตร์ ยิ่งอ่านกูยิ่งจะปวดหัว <laughs> เรื่องกูก็กากอังกฤษอยู่นะ Third Street Sense อะไรเอ่ย มึงมาอย่างนี้เลยเหรอ งั้นก็ผมขออนุญาตผ่านนะ เนื่องจากกากอังกฤษ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนลุม โดนลุมโอ้ย เฮ้ย โดนลุม โอ้โหเลือดสาด โอ้โหกระทืบต่อ ฉันน่าสงสารยิ่งนัก เฮ้ย อะไร สุดยอด เตะแม่ง เตะแม่ง โอ้โห โอ้โห สัตว์ เอาเข้าไป โคตรเวอร์ แน่นอนมันไม่ใช่เรื่องจริง มีปล่อยพลังด้วย เอ๊บ จึ๊บ อู้ เอื้อ ผมแน่นอน กูว่าแล้ว มันไม่ใช่เรื่องจริง มันคือโฆษณา <laughs> กูว่าแล้ว เรื่องจริงอะไรมันจะไอ้นี่ขนาดนี้
Japanese commercials. Easiest money you'll ever make.
โอเค
Grand larceny's right up there.
รู้สึกว่าเราจะไปปล้นธนาคารกันนะครับ
No worries. I do my own stunts.
นี่แต่ไม่มีซับอ่ะ
Hey, you're just a ride along, man. So don't get all Hong Kong style.
โอ้ยมีเครื่องเปลี่ยนเสียงด้วยเหรอ เฮ้ย ทันสมัยเนี่ย
Method actor. If I'm gonna play a scene with any degree of emotional truth, I gotta make it real.
โอเค มีเครื่องเปลี่ยนเสียงนี่โคตรดีเลย
Trust me, Bert.
อันนี้น่าจะเป็นตัวเรานะครับ
You're robbing a bank dressed like yourselves.
อันนี้เราน่าจะเป็นรับบทเป็นหัวหน้าแก๊งนะฮะ ซึ่งตอนแรกก็ยังไม่น่าจะไม่เปิดเผยหน้าตัวเอง เดี๋ยวจะเปิดเผยตอนหลังๆนะฮะ โอเค
Saints movie, but do we really gotta drag this
นี่คือ ธนาคารที่เราจะปล้นในช่วงแรกใช่ไหมจำได้อยู่เคยเล่นอยู่นะในสมัยก่อนเลย
I hope he signed a waiver.
โอเค
All right, people.
โอ้โห
Nobody die!
Sorry, jumped the line.
มึงจะบ้าบอกันไปแล้ว
You all know the drill.
เรื่องนี้เกมนี้ผมชอบในเรื่องมันนะ
Can I get a
ส่วนใหญ่ชอบอ่ะ
Say sleaze.
Get in line, bitch.
มีการนี่ด้วยเว้ยถ่ายรูป
Be a dick.
อะไรวะเนี่ย
Gangbangers? A bunch of pussies.
ไม่ได้เปิดซับว่ะ กดเอส โอ้โห มีปืนด้วยว่ะอีป้า อีป้ามึงพกปืนไม่ได้แค่อีป้า อีทุกคนเลย
Oh, that's different.
โอเคครับ ถึงเวลาบวกแล้ว cover กันทุกคน
Plan, or we just shooting all these motherfuckers?
โอเค
That is my plan. What you mean?
ไงต่อ ไปแล้ว มีตัว <laughs> ทำอะไรจับตัวประกัน ก็มา ก็ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะฮะ ซึ่งขอไปปรับอะไรนิดหน่อย ใจเย็น พีซ ขอรอแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ไปเปิดซับแล้วก็เพิ่มเสียงนิดหน่อยนะครับ มาแล้ว มา เริ่มเลยแล้วกัน โอ้โห สุดยอด มาดิ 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 เอ้ย เกมนี้ไม่ได้นานกูจะตึกเลยเว้ย ยิงคน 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 อะไร ค่อนข้างชอบเกมนี้นะครับ เพราะผม เพราะอะไรล่ะ เพราะชอบอะจบปะ
All right, people.
โอเค ตอนนี้เรา
That's right, you fucker!
We're coming for you!
แล้วกูจะเดินบนทำไม <laughs> อ้าว
Shut up, Burke. Let's keep moving.
อะไร keep moving เอ้ย โอ้โห สุด โคตรซาเลยตัวกู เอ้ย มัน งั้นผมขอเวลาปรับเมาส์อีกแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค มาแล้ว มาแล้วจ้า โอ้โห มันก็เร็ว เร็ว เร็วเหมือนประชด ก็ปรับเร็วไปไหมเนี่ย ไม่เป็นไร เอ้ย อะไร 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 หนีไปไหน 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 ยิง กูซ้ำนั่นหมด <laughs> กูบ้าไปแล้ว กูไม่ใช่ชาวล็อกนะเฟ้ย
Hell are we robbing?
เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย วิ่งขึ้นนะ เอ้ย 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 ช่วยยิง เอ้ย อ้าว ที่กูยิงไม่โดน ไอ้บ้าเอ้ย มันใส่เป็นในเรื่อง อ้าว
I can't breathe.
เป็นไรเนี่ย หายใจไม่ออกเหรอ
No way we're cracking this thing. Ready for plan B? Yep.
เพราะสับแผน B ยัง อะไรเหมือนแบบ
Got the tools right here, Holmes.
แผน B รู้สึก ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> กูอ่านได้นิดเดียว
What's plan B?
แล้วแผนดีว่าไงล่ะ
Fuck no. We blow. What?
ระเบิด อะไรนะ นั่นไม่ดีเลยนะเพื่อน นี่แหละ
Work.
มันน่าจะได้ไปช่างแม่ง โคตรกากอังกฤษเลยขอโทษจริงๆนะฮะ ที่กากอังกฤษ เอ้ยเอาคนโทษ อุ้ย ผมขอไปยิงคน
We need to talk.
โอ้โหเล่นใหม่แป๊บ <laughs> เราเล่นใหม่ก็ไม่ได้นะอยากให้ไอลายเซ็นสักหน่อยอ่ะเผื่อไปยิงอ่ะปัญหา ไม่น่าเลยนะเอ้ยกดผิดกด E นะฮะ ออกมาระเบิดตรงนี้ใช่ปะโอเค หนีกันดีว่าหลบมาไม่หนีก็ตายดีวะ โอเค ไงต่อเอ่ย แผนต่อไปคืออะไรแผน B ขั้นตอนต่อไป
Get the chopper and lift this baby out of here.
นี่ปุ่ม
Hey guys!
เฮ้ยกาย
Called the helicopter. Found the way to open the vault.
อะไรวะ
Don't touch it!
อย่าแตะมัน
Josh, are you trying to get us all jail time?
What? I don't want to be some dude's bitch.
โอ้ยไอ้นี่แม่งน่าจะสน <laughs> สนไปกด ปุ่มเลยไม่รู้
Do I have to go after him?
Forget about it. He'll be fine.
โอ้โหไอ้นี่มันซ่ามาก ถ้ากูเจออีกครั้ง
How long until the chopper gets here?
หนึ่งนะ
I don't know. Probably like 2 waves of SWAT guys.
ไงต่อครับพี่
Sounds about right.
บอกมาเดี๋ยวนี้ อ๋อใช้มือเหรออ๋อมีปืนอ๋อโอเค
Here they come!
เอาปืน AK เหมือนเดิมเลยดีละอุ้ยอุ้ยโอ้โหมึงมายังไง มึงมาจากไหนนี่ โอ้โหมึงปา flashbang ใส่กูก็มาตุ๋ยกูนี่นะไม่ใช่ Counter-Strike Global Offensive นะเฟ้ย ไอ้บ้า กูนี่อึ้งเลยเฮ้ยกูอยู่ข้างหลังมึงเลงอะไรกูอยู่ตรงนี้ สาดมันกันหมดเลย
I see him again.
มันเว้ยมันสะใจ
I think you really had something there.
สะใจกระสุน หมด
Oh, don't even go there.
Hey, just saying.
โอเคอ่ะนี่ยี่เอากระสุนกูยังไม่เติมเหรอโอเคเติมแล้วมันสาดมั่ว เป็นไงล่ะมึงเป็นไงล่ะมึงโอ้โหปืนโคตรตรง ถ้าเป็น AK ในเคาน์เตอร์นี่คือมึงดีดเป็นดาวอังคารเลยเนี่ย โอเคแต่ตอนนี้คือปืนนี้ไม่ค่อยดีดดีมาก ชอบ ปัญหาคือคนแม่งตายยากจังวะเอ้ยเอ้ยเนี่ยยิงยิงเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย มันกระสุนอ๋อต้องรอให้กระสุนต้องเติมแม็กให้เสร็จใช่ไหมถึงจะกระสุนจะเต็ม มันเป็นอย่างนี้นี่เองโอ้ยอุ้ยโอ้โหกูนี่กลิ้งเลยเป็นลูกบอลเลยเว้ย ผมไม่ใช่ลูกบอลเว้ย กูเป็นคน เอ้ยเอ้ยว่ากูจะตายแล้วเนี่ย อยู่ไหนวะเนี่ยผมต้องค่อยๆยิง <laughs> อย่าเพิ่งซ่า
Fucking attack chopper!
Seriously, who are these guys?
A bunch of assholes.
เออเฮือ
You wanna play, motherfucker?
Shoot the helicopter!
โอ้ย
Use whatever you've got!
เอา <laughs> ตัวกูเป็นไรยิงเฮลิคอปเตอร์โอเคได้เลย ยิงโอเคยิง โอ้ย โอ้ยมันไหนไปว้าวไอ้นี่คอปเตอร์เราใช่ปะโอเคนี่น่าจะเป็นคอปเตอร์เรานะครับ โอเค เอาไงเอาไง เกี่ยวตะขอเรียบร้อยเพื่อน โอ้ขึ้นไปเลยไปไปไป แล้วเราก็เป็นคนยิงคุ้มกันใช่ไหม หน้าที่กูอีกแล้วเหรอเฮ้ย
And you?
Stay with the boss.
We'll see you when we back down.
โอ้ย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  ใจเย็นใจเย็น มันมีการปรับให้ frame rate มันเอ้ยปรับให้เกมภาพกากกว่านี้วะภาพดีขนาดนี้มันน่าจะ lag หรือเปล่า ความยิ่งกากอยู่ไอ้บ้าเอ้ย เย้งสลาดแม่งให้หมด เฮ้ยไอ้นี่เฮลิคอปเตอร์ แฮร์รี่พอตเตอร์เอ้ยเฮลิคอปเตอร์ เฮ้อ สาดแม่งหมด โอ้โหนี่มันพ่อมดดีว่าอะไรวะแฮร์รี่พอตเตอร์ทุยนี่มันเฮลิคอปเตอร์มุกนี้เพิ่งคิดได้เมื่อตะกี้นี้สุดยอดเขาเรียกว่ามุกสด
Appreciate that kind of negativity.
มุกสดที่คิดตั้งแต่เมื่อกี้นี้ต้องยิงใช่ไหมเนี่ยอ่ะยิงก็ได้ ยิงยิงยิงอ่ะยิงยิงให้หมดอ่ะตายไม่ให้หมดไปเลยอ่ะมึงไม่ต้องเหลือสักคนเลยอ่ะ อย่ายิงนี่ด้วยอ่ะ อ่ะยิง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  หนี เอ้ยไม่ได้หนีดิเขาเรียกว่าหลบ โอเคโอ้โห frame rate ตก frame rate กูตกเลย โอ้โหมึงยิงยิงยิงเยอะ frame rate กูยิงตกไอ้บ้าเอ้ย frame rate กู มึงตายกันทั้งหมดเลยไป frame rate กูจะได้ไม่ตก โอเค แป๊บหนึ่งจ้ะ frame rate แป๊บหนึ่งนะจ๊ะขอแป๊บหนึ่งนะฮะเรามาต่อกันเลยนะจ๊ะนายจ๋าโอเคดีเยอะดีขึ้นเยอะไปปรับ high ซะงั้นไม่แปลหรอกที่คอมกูจะ lag <laughs> ตอนนี้ปรับเป็น medium นะโอเค โอเคโอ้โหลื่นขึ้นเยอะเลยนะฮะ ยิงแม่งให้ตายหมดตระกูลเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมึงจะมาเยอะเกินไปอุ้ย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 เกือบตกเกือบตกเกือบตก โอ้โหเยอะแป๊บนึงดิใจเย็น กูสาดยิงไม่ให้หมดเลย มึงทั้งฝูงมึงยิงกูคนเดียวไม่ตายได้ไงวะเนี่ยนี่มัน skill พระเอกนี่หว่า <laughs> สมแล้วที่กูเป็นพระเอก ระเบิดได้ซะไอ้หำ ที่ผมไม่ตายเพราะผมคือพระเอกมึงจะยิงกูสัก100 นัดกูก็ไม่ตายเพราะกูคือพระเอก <laughs> skill พระเอกเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น หน้าชนใส่เครื่องบินกูอีก เจริญพรเถอะครับ <laughs> ให้มันได้อย่างนี้จ๊ะ นั่นไงกูว่าแล้ว โอ้เยี่ยม <laughs> เรียบร้อยครับ เวล up เท่าไหร่ มึงไม่ต้อง up เผยอย่างนั้นอะ เวลขึ้นแค่นั้นเอง กูเล่น PB ตาหนึ่งยังเยอะกว่านี้ โอเคครับ Nothing loading แล้วต่อไปก็ต้องสร้างตัวละครปลดล็อก achievement แล้วจ้า เยี่ยม อยากได้เนี่ยอยากได้การ์ดอะ อยากได้การ์ดไปเนี่ย ไปอะไรวะ ไปขาย เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ยเอ้ย โอ้โห โอ้โห มีตัวละครตั้งหลายอย่างนะฮะ โหลด character อ๋อ โหลด character ที่เราสร้างไว้นะฮะ เราจะเป็น โอ้โห หน้าหัวเนี่ย อันนี้ก็ โอ้โห ผู้หญิงมึงมีกล้ามโคตรเยอะเลยเว้ย ไม่สมเป็นผู้หญิงนะ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายดี เป็นผู้ชายดีกว่านะ นั่นแหละครับ มันคือขั้นตอนการสร้างตัวละครที่นานนะฮะ ขอเวลา นานๆเลยขอตัดไปก่อน